สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลตากฟ้า อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ หัตถกรรมผ้าทอ หลวงพ่อตากฟ้า ถิ่นลือชาพืชไร่ งานใหญ่สลากพัด เที่ยววัดถ้ำพรสวรรค์ ตำบลตากฟ้า ประกอบไปด้วย แปด หมู่บ้าน จำนวนประชากรจากข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน อาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาทิ ปลูกอ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลตากฟ้า เช่น วัดตากฟ้าพระอารามหลวง ซึ่งมีหลวงพ่อตากฟ้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวเคารพสักการะของชาวอำเภอตากฟ้า และมีงานใหญ่สลากพัดที่เป็นประเพณีที่สำคัญของอำเภอตากฟ้า และมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านผู้นิมิตร หมู่ที่สี่ ตำบลตากฟ้า ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่สำคัญของอำเภอตากฟ้า แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต การบริหารจัดการ ใช้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบบ้านชุมพลสามัคคี หมู่ที่สอง ตำบลตากฟ้า เป็นสถานที่ในการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลตากฟ้า โดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลตากฟ้า จำนวน สิบสอง ราย มีนายธนวินพุ่มพิน เป็นประธาน สรุปผลการวิเคราะห์คุณภาพชีวิตของชุมชน หมู่ที่หนึ่ง บ้านตากฟ้า หมู่ที่สอง บ้านชุมพลสามัคคี หมู่ที่สาม บ้านถนนโค้ง หมู่ที่สี่ บ้านผู้นิมิตร หมู่ที่ห้า บ้านไผ่นางเริง หมู่ที่หก บ้านทานเกษตร หมู่ที่เจ็ด บ้านหนองบัวงาม หมู่ที่แปด บ้านมะขามงาม สรุปผลวิเคราะห์คุณภาพชีวิตของชุมชนตำบลตากฟ้า จากการวิเคราะห์ประเด็นการพัฒนาที่ได้คะแนนน้อยที่สุดอันดับหนึ่ง ได้แก่ การจัดการความเสี่ยงชุมชน การดำเนินโครงการเชิงบูรณาการและการแสวงหางบประมาณ ตำบลตากฟ้า ใช้คณะกรรมการศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลตากฟ้า ในการขับเคลื่อนโครงการเชิงบูรณาการและแสวงหางบประมาณ ร่วมกันจัดทำแผนบูรณาการโครงการ ซึ่งมีบทบาทภารกิจ หน้าที่ ได้แก่ การสนับสนุนกระบวนการจัดทำระบบฐานข้อมูล มีการจัดทำฐานข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์ ทั้งด้านโครงสร้างและบทบาทหน้าที่และภารกิจต่างๆ สอง การบูรณาการการจัดทำแผนชุมชนระดับตำบล การประสานงานแผนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและแผนพัฒนาจังหวัด สาม การสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตย สนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยในการแสดงความคิดเห็น การประชุมประชาคมในหมู่บ้าน ตำบล ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สี่ การมีส่วนร่วมในการส่งเสริมธรรมาภิบาล การป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ห้า การสนับสนุนการจัดสวัสดิการชุมชน ในพื้นที่ตำบลตากฟ้า มีการสนับสนุนกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลตากฟ้า อาทิ โครงการขยะ หก การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่หมู่บ้านตำบล โดยการส่งเสริมการปลูกป่าเพื่อสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ การลดพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยว เจ็ด การขับเคลื่อนการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านตำบล โดยการตั้งจุดตรวจภายในพื้นที่หมู่บ้าน และการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แปด การสนับสนุนการดำเนินงานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในพื้นที่ตำบลตากฟ้า มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบจำนวน สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านชุมพลสามัคคี หมู่ที่สอง บ้านผู้นิมิต หมู่ที่สี่ ตำบลตากฟ้า บ้านไผ่นางเริง หมู่ที่ห้า บ้านมะขามงาม หมู่ที่แปด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเพิ่มมาอีกจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านทานเกษตร หมู่ที่หก แปด การสนับสนุนสัมมาชีพชุมชน ซึ่งได้สนับสนุนการดำเนินกิจกรรม และการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับในระดับหมู่บ้านในพื้นที่ตำบล โดยมีสินค้าจากการประกอบสัมมาชีพของประชาชน ต่อยอดเป็นสินค้าโอท็อป อาทิ กล้วยกรอบแก้ว พริกแกง กระเป๋าโครเชต์ ปุ๋ยอินทรีย์ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และการนำเสนอ ใช้เพจตำบลตากฟ้า เป็นเพจสารสนเทศตำบล ใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของตำบลตากฟ้า